ตอนนี้คนเยอะ ปกติคนเยอะ แต่ตอนนี้เป็นเป็นคนเยอะ
ช่วย
ช่วยกิจการ
กิจการ
บ้าน งาม
งาม
กว่า
กว่า
เอายึด
ช่วยกิจการที่บ้านงามกว่า
มันก็ได้ ก็ได้ก็ดูมัน
คือสืบทอดแม่
อ่าครับผมก็ไม่ทราบว่าคุณแม่ทำอะไรเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับมีลูกชายเนาะ
ถามลูกสาว
อ่าทีนี้ข้อสองครับถามถึงลูกสาว
ทั้งสอง
คนนี้ใช่ไหมครับ
ทั้งสอง จะส่งไปเรียนอเมริกา
อ๋อครับ ลูกสาวจะไปเรียนที่เมืองนอกจะดีไหมที่อเมริกานะครับ
มุยกบอะคือคือกบอากง
อ่า
ไม่กลัว เรียนเดี๋ยวอากง
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมี ตอนนี้ยิ่ง
ดี
ดี
อากง
แล้วก็แม่อยากไปซื้อที่ดินแถวเมืองสอง
อ๋อ ภาษีใช่ไหม
แม่ที่ดินจะซื้อ
ทุก
ทุก
วัน
วัน
ที่
ที่ ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ ขาย
ขาย ยา
ยา
บำรุง
บำรุง ดี
ดี
หรือไม่
หรือไม่
ดีค่ะ
ขอมือ
ขอแบมือแบมือ
แบมือ
ครับ
เพื่อจะเตรียมเรื่องตรงแล้วก็เอาที่ที่เวลาจะได้ไป
ทำธุรกิจอนาคต
ลูก
ครับ
น้อง
น้อง
เดี๋ยว
นาง
อากง
นางหน้าแหลม
อ๋อ
ครับ
หรือ
หนังหน้าแหลม
เครือเครือ
เป็นครับของของของ
มัน
ไม่ใช่ลูก
แหม่มครับ
เครือข่าย
น้องค่ะเป็นเป็น
เป็นเครือข่าย
เครือข่าย
เป็น
เป็นไซด์ไลน์
เป็น sideline
ตัง
เครือข่ายกันนะครับเป็น
เป็นเครือข่ายครับ
เป็นเครือข่ายตัง
เป็นเป็นสายเดียวกันสายงาน
เอาเป็นสาย
แต่
ตังหุ้
เดียวกัน
ว่าคนละสาย
งห้างอากง
ทำงานร่วมกันครับ
งาน
ตังหุ้ง
ทำงาน
ทำงานร่วมกันค่ะ
ห้า ตังหุ้งห้า
เอามือ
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 มา
พี่แหม่มอ่านนะ
หน้าแหลม
หน้าแหลม ฉายาใหม่หน้าแหลม
ศูนย์หนึ่งหกหก
ศูนย์หนึ่งเจ็ด หก
ก็
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก
ค่ะศูนย์หนึ่งเจ็ดหก
อะไรคะเบอร์ศูนย์ไม่ไม่รหัสศูนย์พี่รหัสศูนย์พี่แก้วอ่ะ
เบอร์เหรอ
ใกล้
ใกล้กัน
กัน แต่
แต่คน
คนละ
ละ
ประเทศ
ก๊ก
พก
คนละประเทศ
ประเทศ
ประเทศครับ
แปลว่าประเทศ
ต้อง
ทีนี้ข้อที่สี่จะถามนะครับคือเจ้าตัวนางก้อนแก้วนี่จะถาม
อย่า
อยาก รวย
อย่ารวย
ไหม
โยอยากรวยไหม
รวยไหมพี่แก้วอยากรวยไหม
อยากรวย ไม่
ไป
ไป
หา
หา
คน
คน ชื่อ
ชื่อ สุบิน
สุบิน อยู่
อยู่
เดี๋ยวอยู่สะ
สะ
อยู่ฝั่งนู้นมากกว่า
กด
กด
นะ
คอน
คอน
สกลนครอยู่สกลนคร
มีไหมคะ
ชื่อสุบินอยู่
มา
มา
สกลนคร
ช่วย กิจการ ทั้ง คู่ ร่วมมือ กัน ค่ะ
ฮะ
คาโอสถ
เอา
จะ งาม มาก ดวงเอง สองคน หนุน กัน ได้
หาหาก
หากหากหาก
ม
หาก
มี
ี
มี
อีก
อีกหนึ่ง
อีก หนึ่ง
จะ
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 งาม
งาม
หาคนชื่อสกลนคร
โลด
โลด
จดไว้แล้วกันเดี๋ยวก็มาเองหา
มีเครือข่าย
จดไว้เลยครับ
สกลนครไปหาที่สกลนคร
ไม่มีเครือข่ายที่สกลสักคนเลย
ชื่อสุบินอยู่สกล
อ่าครับจดไว้แล้วทีนี้จะขอเรียนถามข้อ
ไปหา
จี
ที่สี่นะครับท่านอากง ชื่อเจ้าตัวใช่ไหมครับจะซื้อที่
ค่ะ
จะซื้อที่ดินครับอยู่
อืม
มันก็มาเองเลย
บ้านหนองแวงแขวงเวียงจันทร์นะครับ
มีสองแปลง
มีสองแปลงนะครับ
ล้านสองแสน
จะ ทำ
ต้อง
อะไร
เวลาก็มา
ซื้อให้ลูก
ซื้อไว้ให้ลูกซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดประมาณนั้นนะครับอากง
ใช่ ลูก
คงรู้
จะถามว่าจะซื้อได้ไหมหรือยังไงครับ
ไม่จะซื้อแปลงหนึ่งล้านสองหรือหนึ่งล้านเก้า
อ๋อมีมีสองแปลงครับจะซื้อแปลงไหนดีจะซื้อแปลงเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแปลงหนึ่งหนึ่งล้านสองแสน
จะเปลี่ยนอากง
มี
รู้ตรงนี้
มีลูกไหม
รูปไหมได้ถ่ายรูปไว้ไหมคะ
วางเรื่อง
ถ่ายรูปโฉนดอะไรอ๋อไม่ได้ถ่ายมา
ไม่มีค่ะ
เอา
ด้วยครับ
รูปรูปที่รูปอะไรไม่มี
เอา เอามือให้ให้อากงแบมือให้อากงดูหน่อยครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็นึก
นึก
นึกถึง
นึกนึกถึงภาพ
นึกภาพที่เราจะอยากได้
แปลงยาก
ที่ที่
ทั้งสองแปลง แปลง
แปลง สอง
แปลงสอง
แปลงที่สองค่ะ
แห่งที่สอง
แปลงที่สอง
แปลงที่สองคือคือล้านเก้าพี่แก้ว
ล้านเก้า ค่ะ
อ๋อหนึ่งล้านเก้าเลยนะ
นึก เอา นึกนึกถึงร้าน
อย่า
ลืม
ลืม
ที่
ที่
บอกบอก
บอก
ที่ว่าสุบินอะไรนะครับชื่อสุบินอะไร
อ่าครับโอเคครับจดจดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
แก้วเราไปบุกสกลหาคนชื่อสุบิน
ค่ะแล้วลูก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 มีมีเคราะห์มีเข็ญอะไรไหมคะเป็นห่วงเขา
ก็
ชื่อค่ะ
ชื่อชื่อลูก
คนไหนครับคนไหน
ประภัสสร
คนนี้ใช่ไหม
ทั้งสามนั่นแหละถามให้หน่อย เป็นห่วงเขา
ปะปราภาพรเหรอคะ
นิสากรปาภาพร
เอานิชากรก่อน
อืมเอาถามว่ายังไงนะ
ลูกชายก่อน เขามีเคราะห์เข็ญอะไรไหมช่วงนี้เพราะว่าเขาว่างงานอยู่
อ๋อครับ นายวิชากรนะครับคนนี้ใช่ไหมครับ คนนี้นายวิชากรจะมีเคราะห์มีกรรมมีวิบากกรรมช่วงนี้หรือไม่ครับ
ชาย
ปีอะไร วันปีเกิดครับ
ปีอะไรครับ
ปีมะเสง
อ่า เกิดนะคะ
ปีมะเสง
เอ่อ เกิดวันพุธที่สองเดือนสิงหาคมค่ะพศคศหนึ่งเก้าแปดเก้าปีมะมะเส็งค่ะ สองห้า
สามสอง
สามสองใช่ไหมคะ
ประมาณนี้
ถ้าเป็นไทยเขาประมาณ
อ๋อที่ใช้พศ
ที่ที่ทำคนใช้พศ
ชง
ชง
นี่ครับปีชง
ระมัดระวัง เพื่อน
เพื่อน ให้
ให้
มาก
มาก จะ มา อาศัย นำ
นำ
ทุกข์
ทุก สู่
สู่
จะนำเพื่อน ก็จะนำมาอาศัยมาเอานำความทุกข์มาให้เรา
ต่อไป
ต่อ
อ่าคนต่อไป
เพื่อนลักษณะแบบไหนคะอากง
พรุ่งนี้อาจจะส่งไปเรียนแล้วเรียนเรียนจบจะให้แต่งงานที่นั่นได้ไหม
เพื่อนผู้ชายเนี่ยค่ะลักษณะแบบไหน
คนนี้
จะส่งไปเรียนป้าพัดป้าพัดสอน
ชื่อชื่ออะไรครับ ประภัสสร ที่ว่าจะส่งไปเรียนท่านบอกว่าดีเนาะ
ดีแต่ว่าเขาเขามีแฟนอยู่ตรงนู้นเราจะแต่งงานกันจะเป็นเนื้อคู่กันไหมไม่ไม่อยากให้แต่ง อยากให้ไปเรียนแล้วกลับกลัวเขาไม่กลับ
อากงได้ยินแล้วเนาะอากง อากงตอบมาเลยครับ
ถ้าดีก็จะให้แต่งถ้าไม่ดีก็
เรื่อง
เรื่อง
ไม่ให้แต่ง
เมีย
เมีย
หัว
ผัว
ผัว
ไม่
ไม่
อย่า
อยาก
ยุ่ง
ยุ่ง
ท่านเป็นพระครับท่านเป็นพระ
ท่านเป็นพระท่านเป็นพระไงท่านไม่อยากจะยุ่ง
เป็นพระค่ะ
ค่ะ
จะถามอะไรต่อไหมครับหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวคนนี้ชื่ออะไรครับ
อย่าลืมนะ
นะ
ครับ
ที่บอกไว้นะครับ
คนนี้จะถามว่า
ที่
ถ้ายังรถเอาหมด
เรื่องมีสอง
ถ้าคนคนนี้จะมีข้อเขียนอะไรไหม
คนนี้ชื่อประภาพรนะครับเกิดวันอะไรวันเดือนปีอะไรลูก
ค่ะเกิดวันจันทร์ที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนค่ะพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเกิดปีกุลค่ะ
ถามว่า จะถามอะไรลูก
มีข้อเขียนอะไรไหม
จะมีเคราะห์มีกรรมวิบากกรรมช่วงนี้หรือไม่
ชง
ชงชงค่ะปีนี้ชง
หมู
ควรจะอากงแนะนำด้วยครับควรจะระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีครับอากงถ้าชงปีนี้
หมูชง ก็เข้ามาแก้ปีชงช่วงตรุษจีนก็ได้
ขึ้นไป
เดือนกุมภาก็มาแก้แล้ว
ขึ้นไป
ชงแล้วมาแก้
ชอบ
ชอบ
ไป
ไป เที่ยว
เที่ยว
ระ
ระวัง
วัง
นะ
นะ อย่าให้ แม่
ลำบาก
ลำบากใจ
ใจ จง
จง
ตั้งใจ
ตั้งใจ
เรียน
เรียน
เรียน ให้
ให้
มาก ปี
ปี
หน้า
หน้า
หลัง
หลัง
ตรุษ
ตรุษจีน
จีน งด
งด
ไป
ไป
น้ำ
น้ำตก
ตก นะ
นะ
เอง
เอง
ปีหน้านะครับปีหน้าทั้งปีน้ำเป็นน้ำตกนะครับ ไปเที่ยวน้ำตก
พระอาจารย์ครับคนเมื่อกี้ตรุษจีนปีห้าเก้านี้ใช่ไหมครับ
คนนี้ชื่ออะไรนะ
จีนปีนี้นะ
ดินปีนี้ดิ
ประภัสสร คนตก ประภัสสรคนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยครับ วันที่สี่
เกิดเกิดวันอาทิตย์ที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดปีมะแมค่ะ
จะถามว่ามีวิบากกรรมไหมครับช่วงปีจะถึงปีใหม่นี้ปีห้าเก้านี้ครับ
มีแล้ว
นะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
งานแล้วค่ะ
งานที่ทำอยู่ จะราบรื่นไหมครับงานนี้เหมาะกับเจ้าตัวหรือยังครับ
ไป เรียน
เรียน
ไปเรียน
ตั้ง
ตั้ง
ตั้งใจ
ใจ
ใจ
ตั้งใจเรียนเนาะ ครับเนาะ ครับ
เจริญพร
ส้มให้ลูกหนึ่ง
เชิญคนต่อไปนะครับชื่อคุณสุพจน์
เนี่ย เอาส้มให้ลูกลูกหนึ่งเป็นมงคลด้วยเนี่ย
คุณสุพจน์ค่ะ
อ่ะ
จะเดินทางกลับแล้วขอพรด้วย
เนี่ย ขอพร
ขอพรอากงจะเดิน
จะเดินทางกลับครับ
เดินทาง
ทางกลับ
ให้อากงแต้มไอเจิมส้มให้ด้วยครับ
กลับแล้ว
ขอฮู
พ่อครับขอหู
หู
ขอฮู
ให้
ขอหู
เดินทางบ่อยค่ะอากง
โอ๊ะค่ะโอ๊ะ
โอ๊ะ
เดินทางบ่อยให้อากงเอาหูไปติดด้วย
นั่นนะ
ควรครับ
ดูซ่า
เตรียมส้มให้ด้วยเตรียมที่จะทานกัน
จูซาจูซา
ถวายเลยค่ะ
จูซา
เก่งเก่งโชคดี กินคนละชิ้นสองชิ้นเหลือให้ลูกเดียว ฝั่งนู้น เอา กลับบ้าน
เดี๋ยวรอน้อง
คนคนไหน
เนี่ย
เชิญค่ะ
มาถวาย
อย่าลืม
จะลืมที่ท่าน
รวย
ทางรวยนะ
ทางรวย
อย่าลืมนะคะที่ที่ท่าน
ที่มี
ที่ท่านแนะนำมาค่ะที่ท่านแนะนำมาค่ะอย่าลืมนะคะ
อะไรอะสกลนคร